สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายๆ ครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ มาเห็นแม่ใหญ่หนึ่งลาวกำลังสิลักกบ แต่ว่าก็กบของลาวล่ะวะ คุณป้าหนึ่งนะครับ
ตักเป็นไหมเนี่ย
อ้าว ลองเบิ่งครับ ทางนี้ทีมงานช่างก็กำลังปรับระดับครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ขึ้นเฮือนน้อย เร็วๆ นี้ครับ อ่ะ เบิ่งทางนี้ก็ได้ครับ ป้าหนึ่งครับ กำลังสิตักกบ ตักไปเฮ็ดหยังเนี่ย เอาไปขาย
เอาไปผัด
เอาไปผัดเผ็ด โอ้ เลือกเอาโตงามๆ เอาจักโต
เอาสามโต
สามตัวนะครับ โอ้ ครับ ตอนนี้ก็ปกติเลี้ยงอยู่หลายร้อยตัวครับ หลุดออกไป เหลือบ่ฮอด 20 ตัวครับ อ่ะ เดี๋ยวสิพาย่างมาทางเพิ่นตักกบก่อนนะครับ ตักได้แล้วตัวหนึ่งนะครับ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ทางเมืองนอกเมืองนา พุ้นละ ทางสวิตเซอร์แลนด์ ทางเยอรมัน ทางประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี สุขุสุคนครับ มาดูการตักกบกันแบบเห็นๆ ครับ หลังจากที่หาที่ตักกบประมาณเกือบ 10 นาทีแล้ว 20 นาที เกือบครึ่งชั่วโมงครับ
เอา
เอา เข้าไปใกล้ก็นั่งก็ได้ตัว
อี มันว่ายน้ำก็เป็นเด้
กระโดดตุ๊บ เออ นั่นแหละ ในน้ำได้
อะไรอะ
มันติดข้างหลัง ติดข้างหลัง เอาเบิ่งสิตักให้บ่ เอาตัวใดก่อน
เอาตัวไหนก็ได้
ตัวใดก็ได้ เอาถ่ายมาบัดนี้ เออ มาเบิ่งครับ พี่น้อง ตัวใดก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวทีละสองตัวก็ได้ตัว
เอาตัวไหนก็ได้ ที่มันตัวใหญ่ๆ
อ้วน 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 อีกก็อ้วน
ได้ไป นั่น ได้ละ เออ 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 เออ
จับบ่ครับ
อุ๊ย ไม่
องุ่นหน่อยบ่
องุ่นจับไม่เป็น
จับไม่เป็นเนาะ
มา <laughs> องุ่นจับให้
เอาไปผัดเผ็ดนะครับ
มันมากัดมือนะ
มันสิกัดจังได๋ เอ้า มันคือสิกระโดด อ่ะ เอาจับขามันก็ได้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ขามันก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่ใหญ่ปานใดครับ เอาเป็น
ใส่เข้าไป
สามตัวหรือสี่ตัวดี
เอาอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ตอนเช้า
มีบ้านกินอยู่บ่
กิน
ผู้ใดเฮ็ดกิน
อ้วนทั้งสอง
ยายติ๋ม
ยายติ๋ม
ยายเฮ็ด
ไปไปไป
คุณยายใช้ละตัวใหญ่
บนนี้บ่ต้องเอาตัวใหญ่ก็ได้
ตัวน้อยก็ได้อะ
อุ้ยบ๊ายบายนะ
สองตัวนี่
เตรียมพร้อมผัดเผ็ดนะ
แต่สองตัว
อุ้ยเอาตัวเดียวเอาตัวน้อย
เดี๋ยวที่เลือกเอาใช่ไหม นะครับ รอบสุดท้ายนี่ได้สองตัวพี่น้องครับ
เอาให้หมดเลย
เพีย
อุ้ยเอาตัวน้อย
เป็นกบเลี้ยงกบเลี้ยงธรรมชาติครับหัวอาหารหน่อยน้อย
เอาตัวน้อยน้อยไหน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 
เอาตัวน้อยบ่ มันมีตัวใหญ่กับตัวน้อยเอาตัวใด
เอาตัวน้อยบ่ต้องเอาตัวใหญ่
ตัวน้อย
ตัวใหญ่
โอ้ยมันหน่อยก็หน่อยโพด
ไม่ต้องเอาตัวใหญ่เอาตัวน้อยเอาตัวน้อยได้สามตัวแล้ว
ปล่อยมันก่อน บ่
เอาตัวน้อย
เอาตัวน้อยตัวน้อย นี่จับกบเข้าไปจับประมาณนี้นะครับ
ไป มาเอาองุ่นเอามาใส่
ก็สิแอะเนาะลูกสาว
ไหนไหน
นี่ครับ โชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวเอามา
เบิ้งเลย
จ้าพอแล้วพอแล้ว
เบื้องหลังเบื้องหลัง ที่เหลือปล่อยก่อนนะครับ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ
บ๊ายบาย เตรียมความผัดเผ็ด
มันจะออกบ่ล่ะ
อุ้ยถ้ามันไม่หลุดเลยนะเหลือประมาณ30กว่าตัว40ตัวนึง
นะ อุ้ย
ใช่ครับ
อาแม่
เต็ม
ใหญ่แค่ตัวเดียวเอง
เต็มสระเลยแหละ
แม่ใหญ่แค่ตัวเดียวเอง
ปล่อยบ่ออกพี่น้อง
มันไม่ออกอ่ะ
จับ
เอาไว้
พริกเออ
เลยแม่ สองอัน
เอ้ยจุ๋ม
ขอบคุณครับขอบคุณ
แม่ ตัวใหญ่แค่ตัวเดียวเอง
แต่ว่าบ่ต้องมาหาอันตักเลยครับ เพราะว่า เลี้ยงหมาไว้หลายตัวครับ ดูแห้งครับสวนนี้ ก็สิเขามาได้นี่ ขอบคุณมากมายครับ ได้แล้วครับ3ตัวเอาไป
ไปงุนไป
เอาละเถอะ
หมุนหน่อยครับ
บ๊ายบายนะเป็นตัวผัดเผ็ด ระวังนะ
นะครับ หลังถัดจากกรงงัวนี่ก็จะเป็นกรงม้านะครับ ซึ่ง ปล่อยนะครับ ประมาณหลายโตนะครับ เห่าเมดขึ้นครับ ดุแห้งครับสวนนี้ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณหลายๆ เปิดไฟไว้จังสีเลยบ่
มันบถอดออกไหม
แสดงว่าลืมเนาะ
ที่จริงปิดสวิตช์ตรงนั้นก็ได้นะมันมีสวิตช์ปิดอยู่
จะไปทางไหนครับ ไปทางนี้บ่
ไม่ใช่หรอก
โอเคครับ เข้าหลังบ้านนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายง่วงผมบ่
ไข่น้อยไข่น้อย
ไม่ใช่หนูอยู่นั่น บ๊ายบายเป็นตัวผัดเผ็ดนะ
มาดูพริกแดงครับ พริกแดงกี่วันแล้ว เป็นสาวแล้วพริกแดงเป็นสาวแล้ว นี่ครับน้องพริกแดง
แดงเหรอ
จะให้ไปให้ชื่อพริกแกงก็กลัวได้ต้ม ก็เลยชื่อพริกแดงไปก่อนนะคะ นี่ พริกแดงค่ะ
ทำไมต้องชื่อพริกแดง
นอน เอาเพื่อนตัวสีแดง
ก็เรียกพริกแดง
ก็เลยเอิ้นพริกแดง แต่ว่าเพื่อนสิเปลี่ยนชื่อบ่ สัดส่วนเป็นไงครับ ที่บ้านเป็นไงสวยอย่างนี้ไหม
สวยสวย
สวยงามมันสีคือกันเนาะ
งามสวย
ออกลูกไล่ๆกันครับห่างกันกี่วัน2 วัน
ห่างกัน2 วันอุ้ย5 วันหรือเปล่า
เหรอ
มันจะ 5 วัน
นี่คุณแม่ไข่น้อย
โอ้นี่นะไข่น้อย
นี่นะไข่น้อย
ไหนเอาแม่ ไหนเอาแม่เอาพูด
ตัวเมียใช่ไหม
ตัวเมีย
สีแดงสวยเลย
พริกแดงนี่
เออแม่พูดผิด
ทักทายลูกทักทาย นี่เดินโชว์ตัวหน่อย
สวย สีแดง สวยเลย
สีแดง สีแดง แดงเหลือง ครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันครับคลิปต่อไป สวัสดีครับ